สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาวอินเทอร์เน็ตไซทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็ เปิด Facebook ดูนะครับ แล้วก็มาเจอของเฟซคุณวิสาหรือพี่ตาลเฮพีดีนะครับ ผมเฮ้ยเขา test รถอยู่ เฮ้ย Mighty X วิ่งสองร้อยยี่เป็นไปได้ไงวะ เฮ้ย แต่พอเวลามาเจอตัวจริงนะ รู้เลยว่า Mighty X มันวิ่งสองร้อยยี่สิบจริงๆ เออนะเดี๋ยวไปดูครับกับ Mighty X วางเครื่อง หนึ่งจุดเก้า เทอร์โบคู่สำหรับเพื่อนๆที่ชอบในรถเก่าหรือว่ารถมรดกครับ วันนี้เป็นแนวทางผมบอกได้เลยว่าพอดูคันนี้เพื่อนๆอาจจะเกิดกิเลสขึ้นก็ได้นะ เหมือนผมเลย
ซิกไนน์ ไทยแลนด์ ไซรัปน้ำหวาน ไม่มีส่วนผสมของยาแก้ไอ ผสมน้ำสมุนไพร ผสมกับน้ำดื่มก็อร่อยหอมหวาน เน้นดีดไม่เน้นซึมไปลอง
Flip it.
Deep in the heart of jacked up trucks, sixty ounce steaks over seven trillion square feet of wide open, red, white, and blue, running through our veins. You can fit two Californias in this Lone Star State, so if you don't come supersized, we could care less. And if you don't come supersized, we could care less, 'cause everything's bigger in Texas. Texas. Everything is bigger in Texas. Texas. Everything's bigger in Texas.
สวัสดีลูกพี่
ดีครับ
ลูกพี่หลอกผม
ว่า
พี่ไม่ได้หลอกอะไรนะ พี่หลอกผมทางอ้อม
ว่า
ผมเปิด Facebook มาเจอเฟซพี่ตาล
อ่า
เฮ้ยมันคอนโซล Mighty นี่ว่ะ
อ๋อ
Mighty วิ่งสองร้อยยี่
อ่า
เครื่องนี้วิ่ง
แม่งเครื่อง สอง แอล มันวิ่งสองร้อยยี่สิบเลยวะ
เทอร์โบใหญ่ทำปั๊มไว้นะ
ห้าแอลหรือเปล่าวะเออปั๊มสายหรือว่าไงวะแหมมาถึงแล้วป้า อันนี้คือสูตรโกง
สุดโกงสุดโกง
แรงทางลัดเลย
เดี๋ยวใส่ฝากระโปรงสีเดียวกับรถนี่มองไม่รู้แล้วขับลอยๆนุ่มๆ ใครมาจี้จี้ร้องหมดเนี่ย
ถ้าปีฝากระโปรงก็คือต้องบอกว่า
มองไม่รู้เลย
ไม่รู้เรื่องเลย
เสียงเสียงคล้ายไหม
ใกล้เคียงเคเคนิดๆนะ
เออ
ก็เป็นเสน่ห์ของ สอง แอล
ใช่
นะ พี่ตาลเดี๋ยวก่อน อันนี้คือข้ามรุ่นนะ
ข้ามรุ่นข้ามพันเลย
ทำไมไม่วาง เค ดี
เค ดี อ่ะผมว่ามันไอ้นี่ เครื่องรุ่นนี้มันใหม่หน่อยแล้วมันหาง่ายอย่างบางทีพวกรถอุบัติเหตุอะไรพวกนี้เขาแจ้งจอดแจ้งอะไรพวกนี้มันสามารถที่จะมาแจ้งลงได้
อืม อ่ะ
อ่ามีวิธีการแจ้งลงเราก็และอย่างหนึ่งมันได้เป็นรุ่นใหม่ๆแล้วมันทำน้อยสมมุติว่าหนึ่งเลยเป็นวัยรุ่นชอบแรงด้วยแหละ แรงขั้นต่ำก็บู๊ประมาณสามสิบ สี่สิบอยู่แล้วถูกต้องไหมซึ่งถ้าสมมติเป็นวีโก้ถามว่าได้ไหมมันก็ได้นะแต่ตัวมันใหญ่แล้วเวลามัน service อะไรมันอาจจะยาก
อืม
ใช่ไหมก็เลยเลือกเป็นเครื่องตัวเล็กๆรุ่นใหม่ๆหน่อยแล้วก็อย่างพวกปั๊มหัวฉีดอะไรเนี้ยเราไม่ต้องทำ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ด้วยเป็นหก speed เดิมๆเลย
อันนี้เกียร์ออโต้เหรอ
ออโต้เลยครับเป็นออโต้เลย
ผมดูผ่านกล้องเนี่ยผมถ่ายแล้วดูผ่านกล้องนะผมว่าบุคลิกที่ผมถ่ายถ่ายมาเนี่ยพี่ตาลจะเหมาะกับ ไมตี้มากเลยนะ
จริงป่ะทรงผมมันโบราณเนี่ย
จริง ไม่ใช่ไม่ใช่ผมว่ามันเหมือนตรงยุค
อ่า
ตรงยุคพี่ตาลกับวัยพี่ตาล
รุ่นก่อนนะผมย้อนๆไปนี่อ่าพี่ต้นอ่ะเขาจะมีไอ้
อ่ะ
แอล สองร้อยอยู่ก็ลงเครื่องเป็นพวก
อืม
G อะไรเงี้ย
สมัยก่อนก็จะเป็นสายของไม่มีดีเซลจะเป็นเบนซิน
ใช่ครับ ไม่มีเป็นเบนซินลงเครื่อง G เราก็เล่นเป็นพวกเบนซินมันก็เตี้ยแหละแล้วเวลาสะพานทุกสะพานมันจะเป็นภาระแต่เมื่อก่อนมันไม่มีโซเชียลมันก็เลยไม่ดังเหมือนสมัยนี้ใช่ไหม
อ่า อ่า อ่า
เราก็พยายามใช้ไป
อ่าถ้าเป็นสมัยนี้อะ
แต่นี้เขาน่าจะชอบโอ้โห
เรียบร้อย
ขึ้นช้าหน่อยพวกก็เอ็ดแล้ว <laughs> โพสด่าแล้ว
<laughs> พี่ตาล ผมมองว่าในเครื่องของเครื่องยนต์ของ หนึ่งจุดเก้า เนี่ยโอเคแหละมันมีซีซีถึงแม้มันจะน้อยแต่พละกำลังอ่ะมันเยอะแล้วมันทำนิดทำหน่อยมันก็แรง
อืม ครับ อ่า ครับ
และที่สำคัญคือเครื่องมันเป็น short block ที่มันเป็นเล็กมันสามารถที่จะวางถ้ามองจริงๆคือถ้าเปรียบเทียบในสายของเบนซินเมื่อสมัยก่อนมันจะเป็นพวกตระกูล
ใช่
G แล้วก็เป็นพวก เอส อาร์
อ่าใช่ใช่ใช่
มันก็จะเป็น ขนาดประมาณนี้
ถูกต้องจะเป็นพวก
อ่า
เอส อาร์ เยอะ
อืม แต่ถามว่าทำไมเขาถึงแบบว่าให้เลือกที่จะวางโอเคล่ะถ้า สี่ เจ เจ มันถามว่ามันมันวางได้ไหมมันวางได้แต่ห้องเครื่องมันอาจจะเต็มนิดนึง
วางได้ครับ ใช่ใช่เพราะว่ามันมันแน่นมันก็ไม่แน่นเท่าไหร่ถ้าเป็นถ้าเป็น
มันแน่นอะ
สี่ เอ เจ แต่ทีนี้หนึ่งหนึ่งเลยก็คือมันทำน้อย
อืม
เพราะว่าอย่างพวกอย่างผมทำเนี่ยถ้าเป็นเครื่องเดิมเนี่ยแล้วเกียร์ออโต้เนี่ยเขาไม่ได้ใส่กล่องเกียร์ไม่ได้โมเกียร์เขาต้องการแบบ แบบเดิมๆแต่มันไม่ได้ช้าขนาดนั้นอ่ะเพราะยังไง
ครับ
body รถมันเบาอยู่แล้วมันอยู่ใน
อืม
หนึ่งจุดเก้า ไงมันก็จะเร็วกว่าในตัวของมันเองหน่อยนึงในรถเดิมๆนะเราก็ทำเป็นเทอร์โบคู่เลยแหละก็ส่งงาน boost ประมาณสี่สิบจริงๆมันรับได้สี่สิบห้าแต่เราก็ save แค่สี่สิบหนึ่งเลยเกียร์ไม่ต้องทำ
อืม
ครับปั๊มไม่ต้องทำหัวฉีดไม่ต้องเปลี่ยน remap อย่างเดียวทุกอย่างจบเลย มันไม่ต้องทำเยอะครับ แล้วก็มันได้ความเร็วที่ดี แต่ถ้าสมมติว่าเป็น สามพัน เนี่ย จะใช้ boost สักสี่สิบ สี่สิบห้า เนี่ย มันต้องมีปั๊มมีหัวฉีด
มีหลายองค์ประกอบ
ซึ่งมันก็จะหลายองค์ประกอบหมดเยอะเกียร์เกออะไรมันก็จะดูวุ่นวายแล้วก็เลยแบบ อย่างเงี้ยมันง่ายมันจบง่าย
ตามหลักการใช้งานแล้ว
ครับ
เหมาะสุดแล้ว
ใช่ครับ
ของหนึ่งจุดเก้า เนี่ยทำไม่เยอะว่าไอ้
ใช่ครับ
หนึ่งจุดเก้า เนี่ยเป็นทางเลือกหนึ่งทางเลือกเลย
ใช่ประหยัดด้วยประหยัดน้ำมันด้วย
เนาะ
แล้วก็อะไรหลาย ๆ อย่างมันดี
อืม
ครับ
ถามนิดนึงพี่ตาไมตี้เนี่ยอย่างคันนี้เลยขออนุญาตยกตัวอย่างว่าถ้าเราจะวาง หนึ่งจุดเก้า สักหนึ่งตัวมันต้องมีจุดแปลงจุดอะไรเยอะมากน้อยแค่ไหนพี่ตา
พวกนี้มันแปลงก็แค่แท่นเครื่องครับ หาตำแหน่งแล้วก็ตำแหน่งเพลาให้มันตรง ระยะของผมวางก็คือจะให้เตี้ยสุดเท่าที่จะเตี้ยได้อยู่แล้วอ่าแล้วก็ทำไปหา
อืม
มันก็มันก็ปกติอะครับ ผมว่าเครื่องแต่ละรุ่นมันก็แปลงเหมือนกันก็คือ แปลงแท่น
อืม
แล้วก็หาตำแหน่งที่เหมาะสม เครื่องต้องถอยหลังประมาณนึงอยู่แล้ว เพราะว่าต้องเผื่อหม้อน้ำเพราะบางทีอย่างบางคนแปลงเนี่ยหม้อน้ำอาจจะอ่าอยู่ยากไม่สวยอะไรพวกเนี้ยพวกเนี้ยเวลาเราตั้งอ่ะเราตั้งเสร็จเนี่ยเราต้องเอาทุกอย่างน่ะมากะมาเกณฑ์มาหาว่าเอ้ยถ้าเครื่องเนี่ยเครื่องมันสวยนะ
อืม
แต่เพลาระยะเพลามันได้ไหมถ้าระยะเพลาไม่ได้เราก็ต้องหาครึ่งครึ่งยังไงถ้าเกิดมันได้แล้วอะข้างหน้าใส่ได้ไหมแอร์เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะอันนี้ก็คือน้องเขาเนี่ยไม่อยากจะผ่ากันชนหน้าเลย มันก็เลยต้องกลายเป็นแบบว่าชิดมากอะแต่ว่ามันก็ยังใส่ได้ปกติ
อืม
ถือว่าถือว่าตรงคอนเซปต์น้องเขา
แต่จะบอกให้ฟังนะพี่มันเป็นโจทย์ยากนะถ้าสำหรับคนเล่นไมตี้นี่ที่จะไม่ผ่ากันชน
โอ้โห
<laughs> เรา
ยังดีถ้าสมัยก่อนน่ะของเล่นมันหาน้อย
อ่า
มันไม่มีอินเตอร์เนี่ยจะหาก็ต้องไปเอาพวกสิบล้อมาตัด
ใช่ อ่า
เดี๋ยวนี้มันมีตั้งแต่สองครึ่ง
อืม
สามนิ้วสามครึ่งสี่นิ้วห้านิ้วอะไรเงี้ยมันมีไงเดี๋ยวนี้มันมันมันก็เลยง่าย
ครับพี่ตาลเนี่ยอย่างที่พี่ตาลบอกว่าอ่าเมื่อสมัยก่อนพอเวลาวางเครื่องหรือว่าอะไรอะคือเครื่องมันใหญ่พอเวลาเราจะวางหม้อน้ำหน้ามันจะจุกอยู่เงี้ยมันจะไม่สวยมันจะไม่แน่นเลยต้องพูดกันอย่างงี้มันแน่นเลยอะ
ติดครับ เมื่อก่อนนี่เวลาเรา service ทีหรือว่าเอาอะไรหลุดนิดหน่อยโอ้โหล้วงไม่ได้เลยตานุ
อืม
ร้อนมากครับแล้วมันก็ทำไม่ได้
นี่เนี่ยนะคือคือผมจะให้ดูสเกลช่องว่างของข้างหน้านะระหว่างของอ่าหน้าเครื่องกับหม้อน้ำมันจะห่างกันแล้วก็คือที่สำคัญคือมันก็ไม่ได้เบียดชิดไฟวอล
อืม ครับ อ่าไม่เบียด
ถ้าเป็นสมัยก่อนก็โหทุบ
โอ้โหผ่า
โหพา
ผ่าย่นเข้าไป
เออ
ไม่งั้นใส่ไม่ได้
โอ้นี่ไงแล้วหม้อน้ำนี่ก็คือเลือกแบบว่าให้มันเป็นขนาดได้เลยเนาะโอ้มันก็ง่ายเนาะพี่ตาเนาะ
นี่แหละครับ ตรงรุ่นเลยอ่า อันนี้ก็ให้ต้นอินเตอร์เขาทำมาแหละ
ทุกวันนี้ง่ายหมดแล้ว
ตรงรุ่น เพราะว่าพวกนี้มันมีแบบอยู่แล้ว ครับ มันเป็นรถที่มีแบบอยู่แล้ว เขาก็ใส่ได้เลย
คันนี้นะผมเห็นมาผมมาถ่ายคลิปพี่ตาคือผมให้คิดว่าในการปั้นรถเก่าคันหนึ่งอ่ะมันต้องใช้ระยะเวลาที่แบบผมว่าคันหนึ่งไม่ต่ำกว่าสองปี
ใช่ อันนี้ก็นานนะ แต่ว่าหนึ่งเลย อ่า น้องเขาไม่ได้รีบ
อืม
แล้วยิ่งบอกว่าไม่รีบก็เรียบร้อย มันก็จะโดนข้ามไปเรื่อยอ่ะจน
<laughs> อ่าก็คือเหมือนว่าโอเคเอ้ยเดี๋ยวค่อยทำน้องมันไม่รีบน้องไม่รีบอืม
ใช่ใช่ใช่ เราก็เลยแบบว่าพอถึงจังหวะหนึ่งว่าวันนั้นอ่ะ จริงๆไอ้มอสอ่ะมารับงานมาแล้วมอสมันทำไปบ้างอะไรบ้างใช่ไหมทีนี้มอสเนี่ย
ครับ
อาทิตย์ที่แล้ว แม่งเสือกให้เจ้าของมาลองขยับรถโอ้โหเท่านั้นแหละแม่ง
ทำไม
อยากเลยครับเลยต้องรีบเลยอยากเลยอยากขับแล้วทีนี้พอเริ่มขยับได้อะรถมันขยับได้อยู่แล้วอ่าทีนี้พอขยับได้ปุ๊บเริ่มแล้วทีนี้ก็มันถึงจุดจุดหนึ่งแล้วอะว่ามันนานอะแล้วค่อยๆทำมาจนมันเหลืออยู่นิดเดียวเงี้ยเราก็เลยบอกอ่ะโอเคงั้นทิ้งทุกอย่างเลยทำให้จบไปคันหนึ่งทีนี้ก็เลยเมื่อเช้าผมก็ไป
อ๋อพอขยับ อ๋อ อืม
test บูท test อะไรแล้วก็ให้น้องมันขับไปล้างไปอะไรพวกเนี้ยหาทรงหาอะไรเงี้ยเราก็ต้องดูว่าตรงไหนมันติดตรงไหนมันอะไรเงี้ยเราก็แก้ไขแล้วก็ให้เตรียมกลับบ้านแล้ว
โอ้โหนี่ให้ดูรายละเอียดครับให้ดูรายละเอียดก่อนอ่ะพวกเครื่องยนต์ของเป็น
ครับ
หนึ่งจุดเก้า ในอย่างที่พี่ตามบอกคือสไตล์ของเซตเรียกว่าเป็นเซตเทอร์โบคู่
อืม ใช่ครับ
เรียกว่าเป็นสูตรสำเร็จ
อ่าครับผม
ตัวนี้ก็
เป็น ดี แม็ก แล้วก็จะเป็น เอฟ ห้าสิบห้า ของ พี อาร์ ซี ทั้งคู่ครับ
อืม
ครับ
ครับ
ไส้ในเป็น ดี แม็ก
อืมเนี่ยเรียกว่าเหมือนกับว่าอยู่ในห้องเครื่องของ
นั่นแหละ
หนึ่งจุดเก้า ยังไงก็ยกมาทั้งระบบเลย
ใช่ครับตัวนี้ก็จะต่างกันตรงที่ว่าเราจะต้องห้อยตัวล่างลงไปเพราะว่าไม่งั้นมันจะสูงอย่าง
นะครับแล้ว
หนึ่งจุดเก้า บางทีเราใส่แบบที่เดิมเลยแล้วต่อขึ้นมาอีกใบเนี่ยมันติด อันนี้ก็เลยโหลดตัวล่างแล้วก็โหลดตัวสองลงมาเพื่อไม่ให้มันติดฝากระโปรงเพราะนี่คือใส่ฝากระโปรงได้ปกติไม่ติดอะไรเลย
บี อาร์ ซี Go further Go faster.
ขั้นแรกเลยต้อง test ก่อนเลยเพราะว่าถ้ามันติดมันก็จะทำอื่นไม่ได้เลย
เอาเอาเป็นเล่นไปนะผมว่าเอ้ยพอเวลามาดูจากสังเกตมองจากหน้าเครื่องแล้วเฮ้ยมันสวยแล้วมันลงแบบผมว่ามันลงตัว
อืม อ่า ก็คือบีบบีบให้เป็นตัว
มันลงตัว
V อย่างที่สไตล์ที่ผมทำอะครับมันก็จะเป็นลักษณะอ่าให้มันเป็นลงตัวน่ะไม่ให้มันรกรุงรังเพราะว่ามันแคบแล้วไง
เออจริง
จริงๆถ้าสมมติว่าเราใส่วีโก้ในตอนนู้นผมดูแล้วเผลอติดทั้งหลังเลย
จริงปะ
จริงเพราะว่าข้างหน้าเนี่ยมันจะ
เครื่องมันใหญ่นะถ้ามองจริงมันใหญ่นะมันใหญ่นะถ้ามองจริงนะ
ใหญ่มันใหญ่ ก็เลยแบบว่าอย่างเงี้ยจบกว่าอย่างของพวกนี้เราการันตีได้เลยว่ามันจบเพราะว่าเราก็ ทำบ่อยนะแต่โตโยต้าเนี่ยบางทีเรื่องข้อแม้หนึ่งเลยแล้วก็อย่างพวกปั๊มหัวฉีดอะไรพวกนี้บางทีอาจจะต้องตามแน่ๆอยู่แล้วพอมันตามมามันก็จะกลายเป็นว่ามันจะเยอะ
อืมอืม อืมบานปลายมันบานปลาย
อย่างเงี้ยมันจบง่ายแค่นี้ก็ขับไม่ไหวแล้วมีมีอาการแล้วร่อนๆแล้ว
นี่ผมเพิ่งผมเพิ่งเคยดูนะคือมาที่พี่ตาคือว่ามันก็จะมี
อ่า
ไอ ดี ที่ออกทางแปลกๆมั่งแล้วเนี่ยคือมันเป็นยกค่อม
อ่า ข้ามปั๊มปกติของ หนึ่งจุดเก้า เลยไม่ได้ไม่ได้มีอะไรแปลกจาก
อ่า
หนึ่งจุดเก้า
ไม่เคยเคยผมเคยถ่ายที่มันแบบว่าเป็นทรงออกข้างออกอะไรเงี้ยแต่อันนี้ว่าเอ้ยอันนี้พอเวลาดูแล้วแบบ
เลย อ๋อมี ย้าย power ย้ายอะไรพวกเนี้ย
จัดท่ออันนี้ท่อรั่วอ่า
อ่า
มาฝั่งท่อรั่วไม่ดี
ใช่
พอเรามามาวางตำแหน่งของฝั่งไอเสียเฮ้ยรู้สึกมัน
อ่า
balance
อ่า balance ครับจริงๆอ่ะเราย้ายปั๊ม
อ่า
power นะจริงๆผมนะถ้ามาทำเนี่ยจะเน้นเลยย้ายไดชาร์จย้ายปั๊ม power เพื่อให้มันเตี้ย
อืม
เตี้ยได้ครับมันออกมาก็สวยนะแต่ข้างนู้นมันก็โด่งอยู่ดีอ่าตัวนี้ก็เลยขึ้นเทอร์โบก่อนพอมันเป็นทรงนู้นเราก็เลือก
อ๋อ
ไอ ดี ได้ว่าเราไม่ต้องย้ายเราใช้เป็นตัวนี้มันก็จะ balance กัน
ถามนิดหนึ่งพี่ตาลในหลักของในหลักการของพี่ตาลในวางเครื่องเนี้ยอย่างสมมติ หนึ่งจุดเก้า เนี้ย เราจะทำให้มันสวยออกแบบดีไซน์
อืม
เอาอะไรเป็นตัวตั้งฝั่งไอดีหรือไอเสียก่อน
ไอเสียครับเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ย ไอ ดี เนี่ยมันมันเป็นตัวรองอยู่แล้วหนึ่งเลยคือเขาไม่ได้ใช้เทอร์โบเดิมเขาทำเทอร์โบคู่แล้วเทอร์โบคู่เนี่ยตัวนี้อย่างที่บอกมันใส่เป็น
อืม
หนึ่งจุดเก้า เลยไม่ได้เพราะมันสูง
ครับ
ก็เลยต้องโหลดตัวล่างลงไปแล้วก็ทำตัวสองลงมา
อืม
พอทำตัวสองลงมาเสร็จเนี่ยเราก็จะรู้ทรงแล้ว เพราะว่าจริงๆมันเป็นอย่างนี้จ้ะนุ ที่ผมทำอ่ะตัวนี้ถ้าหันตรงเนี่ยท่อตัวนี้ก็จะอยู่ข้างนี้ใช่ไหม
ครับ
มันก็จะกางออกไป
อ๋อมันบานออก
ใช่บานออกแล้วเวลามันบานออกข้างนี้มันจะเป็นอย่างนี้ไม่ได้มันก็ต้องเป็นออกข้างหรือว่าสี่สิบห้าข้างล่าง
อ๋อมันต้องให้ balance กันซ้ายขวาต้องให้มันดูแล้วว่า
ใช่ไหมใช่แต่ทีนี้
balance กัน
เราต้องการให้มันเล็ก มันก็เลยต้องกลายเป็นว่าบีบเราก็เลือกที่ว่าเราจะต้องตั้งตัวนี้ให้ท่อเนี่ยมันมาทางนี้ให้ได้เพราะเรารู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องเป็นลักษณะอย่างนี้ถูกต้องไหม
อืม อืม
เราก็เลยต้องตั้งตัวนี้ให้เป็นตัวนี้ก่อนพอมันเป็นตัวนี้ได้ปุ๊บเราก็ตัวนี้ต่อมาเลย
วันนี้เป็นงานงานดัดเครื่องเหรอ
เป็นดัด ซี เอ็น ซี ของ ที อาร์ ซี อยู่แล้วครับที่เหรียญชัยตัวนี้หนึ่งร้อยสามสิบห้าองศาแล้วก็ตัดต่อนิดนึง
แคบจัดเลยนะ
อ่าเป็นเป็นเป็นดัดงอแคบครับ
องศาองศาแคบอืม
ต้องแคบนะตัวล่างก็หนึ่งร้อยสามสิบห้าเหมือนกัน
อันนี้ผมบอกว่าคือในการคุมโทนไม่ต้องห่วงครับโทนดำเงินเทาแล้วเข้ากับ
อืม
match กับรถเลย
ครับ
เนาะอุปกรณ์อะไรพวกนี้ของ Mighty มันก็สามารถจะจะไปบอก Mighty ไม่ได้นะอันนี้ต้องเป็นดีแม็ก
อืม
นะเวลาไปเบิกของหรือว่าโทรสั่งพี่ของ
อืม ไม่ได้
ดีแม็ก อะไร ดีแม็ก ใช่ไหมแล้วพวก accessory พวกนี้พี่ตาลอันนี้เป็นถัง
ต้องทำใหม่ตรงรุ่นอย่างเดียวเลยอันนี้สร้างใหม่ก็สร้างมาแล้วก็ยึดตาม body สองฝั่งให้มัน balance กันสองฝั่งเห็นไหม
อ๋อ
ก็ออกแบบให้เขาใหม่แหละมันก็เป็นเหมือนกับของธรรมดานี่แหละแต่เราก็ดีไซน์นิดนึงไม่ได้แบบว่าพิสดารอะไรมากมาย
อืมอืมอืมอันนี้เป็นถังอะไรนะพี่ตาลถังถังน้ำใช่ป่ะ
ครับ อันนั้นถังพักน้ำอ่าอันนี้ถัง power
อันนี้ถัง power นะไดดำไปเลยเนาะ
ใช่ อ่าครับพวกถังเบรกอะไรพวกเนี้ย
โอ้โห โอ้โห บูทเท่าไหร่นะพี่
อืม สี่สิบเมื่อเช้าส่งงานสี่สิบ
สองร้อยยี่นะ
ครับ
จริงป่ะ
มันเมื่อเช้าไมค์มันนิ่มเพราะว่าอันเนี้ยเราไอ้นี่ครับถ่ายแอ๊กแอ๊กไปงั้นแหละจริงๆวิ่งเมื่อเช้าอยู่ประมาณร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบ
เอาแล้วทำไมหน้าใหม่มันฟาดไปสองร้อยยี่อ่ะ
คือรถเนี่ยมันแปลงความเร็ว
อ๋อ
อ่าใส่ไมค์หนึ่งจุดเก้าซึ่งจริงๆอยากจะหาไมค์เซิร์ฟตรงรุ่นแล้วก็มาแปลงเป็นอ่าตัวไมค์ไฟฟ้าได้ใช่ไหมแต่มันไม่มีหาไม่ได้จริงๆเราก็เลยบอกว่าอ่าคือที่นานเนี่ยเพราะว่ารออะไร
อืม อืม
หนึ่งเลยไมค์หาไม่ได้จะไปเล่นพวกเซิร์ฟพวกอะไรพวกนี้มันคนมันเล่น
ตรงรุ่น
มันก็เลยหายากซึ่งมันมีรุ่นไมค์ไฟฟ้าอ่ามันก็จะแปลงใส่ในเบ้าเดิมอะไรสวยเลยใช่ไหม
อ๋อครับ
ทีนี้มันก็เลยกลายเป็นว่า ไม่ได้แล้วไม่ไม่ได้แล้วพวงมาลัยจากลายไม้เราก็เปลี่ยนเป็น Nardi เป็น Nardi แท้อ่ะเราก็เลยทำสไตล์ให้เป็นรถซิ่งใช่ไหมอย่างอย่างเหมือนกับว่าเขาก็วัยรุ่นด้วยแหละทีนี้พอไม้ไปแบบนั้นปุ๊บมันต้องมีตัวแปลงค่าความเร็วให้มันเท่ากันอ่ะทีนี้เราก็มันมีตัวปรับแหละเมื่อเช้ายังไม่ได้ปรับเราลองแค่ boost ก่อนทีนี้พอความเร็วมันเพี้ยนเราก็เดี๋ยวมานั่งปรับจูนแล้วก็อาจจะใช้พวก
อืม ดูแค่บูธ
ใช่ครับแล้วเราก็เปรียบเทียบ
จริงๆดูแค่บูธเป็นหลัก
ดูบูทเป็นหลัก
คือหน้าไมค์ไม่ต้องไปสนใจเลยแค่เกณฑ์น้ำมันกับดูบูธใช้งานแค่นี้พอเกณฑ์ความร้อนพอเนอะความร้อนก็แยกไปได้ใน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 ส่วนของหนึ่งพี่ตาลของบประมาณคร่าวๆในการวางเครื่องนิดนึง
อ่านั่นแหละถูกแล้ว ครับ อ่า ก็
พวกนี้มันจบประมาณเท่าไหร่ในการวางเครื่องนะเอาแค่การวางเครื่องนะ
อ่าวางเครื่องเกียร์อะไรเนี่ยก็อยู่ประมาณแสนกว่าบาท
แสนกว่าบาท
ครับแสนกลางแสนกลางอะไรประมาณนี้อยู่ที่เราจะเลือกเกียร์แบบไหนอะไรแบบไหนพวกนี้ออโต้หรือธรรมดาเงี้ยก็อยู่ใน
แสนตัวประมาณเท่าไหร่แสนกลาง
weight ประมาณแสนกลางแตกต่างครับถ้ามันเป็นพวกออโต้ก็จะแพงกว่าหน่อยหนึ่งถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาก็อยู่ประมาณแสนกลาง
แตกต่างกันไหมพี่ตาล โอ้ผมว่าไหนๆถ้าอยากขับสบายขับเล่นๆก็เกียร์ออโต้ไปเลย
จบ เอางี้ดีกว่ามันมีงี้ไอ้คันเนี้ยรวมๆแล้วแม่งก็ต้องน่าจะหลายบาทอยู่แต่เคยเจออันนี้เป็น common rail ซึ่งจบง่ายเดี๋ยวจะมี direct
ทำอะไรอีกอะ
อาจจะเป็น Dragon เนี่ยเครื่อง direct จริงๆเลยเป็นเครื่องอ่าไอตัวเครื่องเนี่ยผมยังไม่เห็นนะแต่ว่ามันเป็นเครื่องปั๊มสายนี่แหละแล้วก็เป็นรถที่เป็นอ่าน่าจะเป็น Dragon หรือ ที เอฟ อาร์ สักอย่างนี่แหละตอนนี้ทำสีอยู่เครื่องเนี่ยเดี๋ยวเขาจะยกมาหาผมคำว่างบไม่จำกัดหนึ่งเลยฝา
ครับ
billet ไปแล้วมีแน่นอน
สั่งแล้ว
สั่งแล้วครับทำอยู่แล้วก็อย่างพวกอุปกรณ์ตัวเครื่องเนี่ยอุปกรณ์ billet ทั้งหมดเลยทีแรกว่าจะไม่ยุ่งนะพวก direct เนี่ยหนึ่งเลยเรือสายใต้เนี่ยเขาจะไม่ใช้ common rail
ครับ
เขาจะใช้เป็นพวก
ปั๊มสาย
ปั๊มสายแล้วเขาบอกมากเลยว่าเขาอยากได้ของรุ่นนี้พอดีจังหวะเลยว่ามีรถคันหนึ่งที่มาปั้นเดี๋ยว
อืม แล้วงบไม่จำกัด
งบไม่จำกัดทุกอย่างทุกชิ้นที่เป็นของเนี่ยเบิกศูนย์ใหม่ทั้งหมด
อือหือ
หายากนะแต่พยายามเบิกแท้ให้ได้มากที่สุดประกอบใหม่ทั้งคันเลยคันเนี้ยเดี๋ยวค่อยดูงบดีกว่ามันจะมาเท่าไหร่น่าจะคือถ้าใจไม่รักจริงก็ทำไม่ได้มันต้องเบิกทุกชิ้นอ่ะพวกยางอะไรพวกนี้ขอบกระจกอะไรพวกนี้เบิกใหม่หมดเลยแล้วรถนี่ก็คือลอกทั้งคันอ่ะแล้วก็ทำใหม่
ทำ หมดเลย อันนี้เพื่อนผมมาขับอา ที เอฟ อาร์ คันหนึ่งอยู่แปดริ้ว
อ่า อืม
พี่มิว
อืม
ปั้นใหม่ทั้งคันเลยนะรีโซมใหม่ทั้งคันนะผมถามจบไปเท่าไหร่เขาบอกว่าอะไรที่เบิกได้เขาจะเบิก
อืม
และประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขาเบิกทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นอะไรเครื่องหรือว่าอะไรเจ็ดแสนฟอง
อ่า ใจไม่รัก
ผมบอกผมว่าทำไมไม่ซื้อออนนิว
ไม่ได้อ่ะเพราะบาง ไม่หรอกบางคันน่ะเหมือนกับว่ามันเป็นคุณค่าทางจิตใจนี่คือเรื่องจริง
โอ้แต่รถแม่งพี่แต่คือถ้าใครเก็บเดิมต้องเดิมเลยนะ
ใช่ต้องเดิมเลย
ใช่ป่ะมังกรโอ้โหแม่งโคตรเฟี้ยวเลย
ใช่
อันนี้จัดทรงเป็นล้อขอบสิบแปดนะตามสไตล์เอ็ม
เอ็มเอส อาร์
เอส อาร์
เมนโซล่า
ค้ำฟากเลยไปให้พี่เมธรับผิดชอบรับจบหมดทั้งหมด
ใช่ ใช่ จบหมดเลยช่วงล่างอะไรพวกเนี้ยช่วงล่างนี่ก็มีเต้มี
นะ
ข้างล่างทำมาใหม่หมดอะเพราะว่าจริงๆรถเนี่ยนะถ้าเป็นสภาพเนี่ยไอ้ปีกนกรุ่นโบราณโบราณเนี่ยนะผมว่าวิ่งประมาณสักร้อยร้อยยี่สิบนี่อาการแย่นะ
อ่ะ มันเป็น torsion bar
ใช่เมื่อเช้าก็มีนิดๆนะอาการอะแต่ว่าเมื่อเช้าผมว่ามันต้องมีร้อยห้าร้อยหกอะต้องมีอะเพราะว่าผมก็ซัดมาเต็มที่ความเร็วจากที่ผมเคยขับรถอะในระยะเนี้ยความเร็วจากที่มองจากข้างตานะมันใกล้เคียง
อืม
มีอาการเหมือนกันซึ่งจริงๆอะมัน ถ้าไม่ได้เซ็ตดีๆเนี่ยผมว่ามันไปตั้งแต่ร้อยยี่แล้วแล้วร้อยยี่เนี่ยปกติถ้าเป็นรถพวกนี้มันเอาไม่อยู่มันจะไม่สามารถจะเหยียบต่อได้อะมันจะแว้งไปเรื่อยอ่าแต่อันนี้คือนิดเดียวยังพอไปได้
อืม โชก โชกโชก ถ้าทางที่ดีก็
อืม เบาหน่อย
เบาไม่ได้ดิพี่มาขนาดนี้แล้วอ่ะถ้าเบาก็ต้องเป็น
ทำไม ฮะ
เอ็น เอ แล้วอ่ะเหมือนเดิมกลับไปสภาพเดิมอ่ะถ้าให้เบาอ่ะ
โอ้ เดี๋ยวเพื่อนล้อตายเลย
ก็ขึ้นมาเทอร์โบคู่แล้วจะให้เบาได้ไงอ่ะ
ไม่ได้เพื่อน
มีวิธีหนึ่งพี่ตาล
อ่า
อ่าแปลงปีกนกเป็นคอยสปริง
ถูกต้อง มันทำเป็นพวก ดีแม็ก ได้อะไรได้มันทำได้อย่างนั้นนะวิ่งไปเถอะ
อืม นะ
สองร้อยได้แน่แล้ว
Now's the future.
และ accessory ของต่างๆนานานี่คือก็เป็นการเพิ่มเติมกันเข้าไป
ใช่เพิ่มเติมเข้าไปครับ
แยกแยกแยกส่วนประมาณเท่าไหร่พี่นันพวกนี้
แยกส่วนเหรอคันนี้ผมดูแล้วถ้าเทอร์โบคู่ก็น่าจะอยู่สองหมื่นกว่าบาท ชิ้นพวกนี้เต็มที่ผมดูแล้วน่าจะถังถึงอะไรก็หมื่นกลางๆครับไม่ไม่ไม่เท่าไหร่เพราะว่าลูกวินมันไม่ได้ใส่ทั้งหมด
อืม
มันใส่แค่สามลูกเองซึ่งจริงๆมีเยอะแยะมากมายเลยขาดก็หนึ่งสองสามสี่ห้าลูก
พี่ตาล accessory รวมถึงการวางเครื่องอย่างเงี้ย ตีสองแสนกลมๆอยู่ไหม
อาจจะเกินนิดหน่อยเพราะว่าหนึ่งเลยเดี๋ยวนี้
อาจจะเกินนี้หน่อยไม่ได้เยอะ
อ่าไม่เยอะเพราะว่าอย่างลูกวินเนี่ยถ้าสมมุติว่าครบตัวเลย ลูกวินครบตัวเลยก็ต้องมีประมาณสองหมื่นกว่าบาทเกือบเกือบสามหมื่นกันนะแบบเอาครบเต็มแบบที่ผมทำนะไอ้พวกนี้ด้วยอะไรด้วยเนี่ยก็ต้องมีประมาณสักสองกลางๆอ่ะ
อืม ครับครับอ่า
ครับเพราะว่าไม่รวมเทอร์โบคู่ก็ถ้าสองกลางสองหมื่นสี่ห้าหมื่นใกล้เคียงอะ
ใกล้เคียงประมาณสองแสนบวกลบบวกลบอยู่ประมาณนี้
อยู่ มาเขียนก่อนจะทำมันต้องมาเขียนก่อนแล้วเราได้รู้
พี่ตาแล้วในกรณีของ Mighty เป็นรถโฉมเก่าถามนิดนึงย้อนกลับไปถามนิดนึงคือ
อืม
ไม่ได้เปลี่ยนเฟืองท้ายหรือว่าเรื่องของระบบส่งกำลังกับการวางเครื่องใหม่เข้าไปเงี้ย มีผลมากน้อยแค่ไหนไหมพี่หรือว่ามันต้องมีการคำนวณอัตราทดใหม่
คำนวณอยู่แล้วครับหนึ่งเลยเราก็ดูน้ำหนักรถอยู่แล้วแล้วเราก็เปรียบจากรถ All New
อืม
อ่าหรือว่าเป็นพวก ดีแม็ก
ครับ
เราก็ดูเฟืองพวกนั้นเป็นหลักก่อนอย่างแรกเลยเนี่ยมันจะต้องลองอยู่แล้วแต่ว่าส่วนใหญ่อันนี้พี่ต้นเขาคำนวณมาก็คือจบเลยเพราะเขารู้แล้วว่าประมาณนี้ออโต้มันหนักมากไม่ได้
อืม อ
อ่ามันก็เลืยว่าเอ้ย
ม
อ่าเบาไปนะใส่ให้หนักกว่านี้อีกเบอร์สองเบอร์เบอร์มันจะเป็นภาระเกียร์อ่าซึ่งพวกนี้มันรับได้ประมาณหนึ่งแต่อันนี้มันเป็นหก speed ยังไงมันก็เดินยาวได้อยู่แล้วครับ
ว้าเอาเว้ยโอ้ถ้าใครมี
นั่นนะครับ
Mighty อยู่กับผมว่าถ้าจะมองให้ไปแต่งและจะมามองยึดกับตัวเลขของรถของเดิมว่ารถหลักหมื่นจะไปทำสองสามแสน ถ้าอย่างนั้นคุณก็ไม่ต้องทำแต่ว่าต้องต้องต้องให้พูดอย่างนี้แต่ถามว่าถ้ามีใจรักหรือมีความชื่นชอบผมว่ามันเป็นทางออกที่ดี
ใช่ซื้อรถใหม่ ใช่
ผมมองว่าเป็นทางออกที่ดีแล้วที่สำคัญคือคุณก็จะได้เหมือนกับว่าอารมณ์แบบ เหมือนเราเปลี่ยนเครื่องเราก็ใช้ยาวๆในกับ body นี้
โอ้โห อันเนี้ยยาวไปเลยแหละบอกเลย
ยาว
ถ้าเป็นเครื่อง สามพัน ทีไปเจอพวกเท้าหนักๆหน่อยแช่ยาวๆไม่ฟุกๆเข้าเหวี่ยงขาดก็อื่นอีกเพราะอะไรหนึ่งเครื่องพวกนั้นน่ะ บางทีน่ะมันมีปัญหาอยู่แล้วอย่างเข้าเหวี่ยงบางคนบอกเอ้ยเข้าเหวี่ยงขาดรถทำเยอะหรือว่าอาจจะนู่นนั่นเดิมๆก็พังครับ ยิ่งเป็นยูโรสามมาพังแน่ๆสองพันห้าน่ะ
<laughs> จริง นะ
อ่าทีนี้มันซวยเพราะอะไรเราซื้อเครื่องมือสองมาเราไม่รู้ว่าเจ้าของเก่าอ่ะแบบไหนบางทีลากเว่อร์ๆบ่อยๆซัดบ่อยๆหรือไปโดนกล่องมาหรืออะไรมามาถึงเราไม่รู้เท่าไหร่แต่ไอ้พวกเนี้ยมันเป็นเครื่องที่มันใช้รอบสูงอยู่แล้วมันไม่พังง่ายๆอยู่แล้วซึ่งมันมันทนแล้วก็ประหยัดอยู่แล้ว
อืม อืมอ่ะอันนี้ก็เป็นสีสันเล็กๆน้อยๆนะสำหรับคนที่ชื่นชอบในความเป็นรถเก่าผมว่าเป็นหนึ่งทางเลือกเป็นช้อยทางเลือกครับสำหรับคนที่เป็นวางในเครื่องของบล็อกเล็กเรียกว่าบล็อกเล็กแล้วมีพละกำลังที่เรียกแหล่งมาได้ใช้ได้งานได้จริงนะครับและที่สำคัญคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วย
ครับ อ่า ครับ อ่า ครับ อ่า
นะครับขับสบายในสไตล์ของเทอร์โบคู่นะก็ถ้าใครสนใจ accessory ก็ไปที่เพจของทาง
เอฟ พี ดี Special Part
เอช พี ดี Special Part นะครับได้เลยแล้วก็ถ้าใครจะมาวางเครื่องที่นี่รับไหมเดี๋ยว
ขอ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 ปรึกษามาก่อนนะ
เออขอปรึกษาด้วย
อย่าอย่าอย่าเพิ่งเอามาทิ้ง
เออ
เพราะว่านี่ลูกพี่รับรถตู้ลงเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ออโต้เหมือนกันรถบ้านเนี่ยปวดหัวเลยเนี่ยหาที่วางของยากที่บ่าย
ผมไม่ได้ว่างเลยเนี่ย ผมถามคำแรกเลย
มึงว่างเหรอ
พี่ต้นว่างเหรอ
มันไม่ถามพวกผมด้วยแล้วบางทีลูกน้องก็ทำไม่ถูกว่าโอ้โหรถก็ไม่เคยทำไอ้นี่แม่งจะใส่ยังไงไอ้นู่นไงโอ้โหทุกอย่างหาตำแหน่งมา
ผม แต่ทุกอย่างออกมาดีนะพอเวลาถึงมือพี่ต้นอะ
ได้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  เขาแปลงเสร็จแล้วนะเขาไม่ถูกใจเครื่องมันสูงไปแม่งรื้อมาทำใหม่อีกอ่าก็อ่าโอเคแล้วแล้วแต่เขาเลย
อ่ะ เหรอ ผมให้พี่ต้นงานเพียบภาพเลยพี่ต้นไปรับรถตู้มาวางเครื่องนู่นจ้าโหเกาหัวเลยแล้วมาเกาหัวไป
ผมก็ อืม มันมัน มันไม่มีมันไม่มีเวลาอยู่แล้วตัวมันเองอ่ะมันแค่ดูเขียนงานคุมงานก็หมดเวลาแล้วเราไปรับรถมาเป็นภาระผมไหม
อ่า
เออ
อ่ะพี่ตาลขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้โอ้
ได้ครับ
พี่ตาลนี่รอผมได้สำเร็จเลยผมว่า สอง แอล วางวิ่งสองร้อยยี่เลยไว้ที่ไหนได้มาพังงาเลยเจอ
มาดูเลยใช่ไหม
หนึ่งจุดเก้า ดับเบิลคู่ขอบคุณมากพี่ตาลสวัสดีครับ
อ่าได้ครับสวัสดีครับ
At night are big and bright. Deep in the heart of jacked up trucks, sixty ounce steaks over seven trillion square feet. Wide open, red, white, and blue, running through our veins. You can fit two Californias in this Lone Star State, so if you don't come supersized, we could care less. And if you don't come supersized, we could care less. 'Cause everything's bigger in Texas. Texas. Bigger in Texas. Everything's bigger in Texas.